สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจชาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันทุกท่านเลยนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลา 2564 นะคะ 1 ปีมี 365 วันเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะน้องพลอยก็มีรถกระบะนะคะมารีวิวนะคะ เป็น CHEVROLET COLORADO นะคะ จัดมาให้นะคะตามคำขอนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะน้องพลอยก็มาพร้อมกับ CHEVROLET COLORADO 2.5 LT ปี 2019 นะคะ สีน้ำเงินนะคะคันนี้นะคะ สีเดิมๆทั้งลำเลยนะคะ ยังไม่ทำสีเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งมาให้เป็นสีรมดำให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีโครเมียมนะคะ2ชั้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟส่องสว่างด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ไล่มากันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ ของ Chevrolet นะคะ ของทางโรงงานเขาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบอร์ยางนะคะ เป็นเบอร์ 215/70R16 นะคะ เป็นขอบยางขอบ 16 นะคะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ สีน้ำเงินนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่หูกระจกมาให้พร้อมนะคะ ทั้งสองข้างให้แบบนี้เลยนะคะมือเปิดประตูนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ให้สวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มดำมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะและสำหรับด้านท้ายตัวรถของเขานะคะ CHEVROLET COLORADO นะคะสำหรับคันนี้นะคะโลโก้ Duramax นะคะ Colorado เป็นรุ่น LT นะคะ ปี 2019 นะคะ มีโลโก้นะคะเชฟนะคะ ให้ตรงกลางสีทองให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีน้ำเงินนะคะ ให้อย่างลงตัวนะคะ มีกันชนด้านท้ายมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะสำหรับ CHEVROLET COLORADO นะคะ ของเขาก็จะมีให้ 3 หลอดแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟท้าย LED นะคะ สีขาวสีแดงนะคะ ไฟเบรกนะคะดวงที่ 3 นะคะของเขานะคะ จะอยู่ข้างบนนะคะ ตรงนู้นเลยนะคะ มีมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 36,852 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ มาให้พร้อมนะคะ เป็นแอร์แบบคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและก็ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ภายในนะคะจะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ ให้อย่างลงตัวสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะคะ สามารถเล่นวิทยุนะคะ แล้วก็มีลำโพงให้ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ สามารถเล่น MP3 ได้นะคะ มีช่องต่อ AUX USB ให้ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะเปิดเพลงนะคะ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ มีปุ่มนะคะ รับสายวางสายให้ด้วยนะคะ ใช้งานแบบนี้เลยนะคะ สำหรับแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ manual นะคะ มีให้ปรับนะคะ แรงลมนะคะ แล้วก็ความเย็นนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ service book ยังอยู่นะคะ เอกสารยังอยู่ครบ ทุกเล่มเลยนะคะเปิดดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าของเดิมรักษาดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานเพียงเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะให้มาเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับ Chevrolet Colorado นะคะ จะมีช่องต่อ AUX USB นะคะ ให้ตรงที่ใส่ของนะคะ ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อไฟและก็วางโทรศัพท์ของเราข้างในแบบนี้ได้เลยนะคะ เบาะนะคะให้มาเป็นสี two-tone นะคะ มีปีกด้านข้างมาให้นะคะ ให้กระชับสัดส่วนของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาเข้าไปชมข้างในแคปนะคะ ว่าจะกว้างขวางมากแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Chevrolet Colorado 2.5 LT นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ ภายในนะคะก็เบาะให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ที่พักพิงหลังก็จะเป็นสีเทานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ เครื่องยนต์กันเลย เดี๋ยวเรามาชมนะคะ สภาพเครื่องยนต์กันเลยนะคะของเขานะคะว่าจะใช้งานมามากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ใช้งานน้อยมากๆ แล้วก็สภาพนะคะยังเดิมนะคะ ยังใหม่มากๆเลยนะคะ เข้ามาชมกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ4สูบเรียงนะคะ 16 วาล์วนะคะ พร้อมเทอร์โบนะคะ และอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 163 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ จุด Smart QC ยังอยู่เลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ แผ่นมอกยังอยู่นะคะ แก้มข้างเดิมๆนะคะ คันหน้าเดิมๆน็อตนะคะยังไม่ผ่านการขันนะคะ แม้แต่ตัวเดียวนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังใหม่นะคะ ไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูนะคะ ความสวยงามเขากันอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะ อยากจะทราบแล้วนะคะว่า Chevrolet Colorado นะคะ คันนี้นะคะ ปี 2019 ใหม่ ๆ แบบนี้นะคะ ว่าราคาจะเท่าไหร่นะคะ การเปิดตัวของเขานะคะ ผลิตปี 2019 นะคะจดทะเบียนก็ 2019 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คันนี้นะคะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพกันเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และลูกค้านะคะที่เครดิตดีฟรีดาวน์แล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์โปรโมชั่น ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ งวดที่ 1 ถึง 12 นะคะจ่ายเพียงแค่ 5,930 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ และนะคะใครได้คันนี้ไปบอกเลยเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับ Chevrolet Colorado คันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะ อยากจะรีบจองค่ะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ สามารถติดต่อหาน้องพลอยโดยตรงนะคะ ได้ที่เบอร์ 0958312544 นะคะ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0958312544 นะคะ หากท่านใดอยากได้นะคะ ข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็กลิ้งหาน้องพลอยได้เลยนะคะวันนี้นะคะน้องพลอยนะคะกับ Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 2019 ไมล์ 30,000 นะคะคันนี้นะคะก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในรีวิวคลิปต่อไปนะคะ อยากให้รีวิวคันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ